มือถือไลฟ์สไตล์ที่เล่นเกมได้นะครับ เราอยู่กับ OPPO A หก Pro ห้าจี นะครับ smooth เกินต้าน ทนทานทุก damage ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ gen ก่อนๆ เล่นเกมได้ดีขึ้นกว่าเดิม เล่นเกมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมไล่ฟังใน หนึ่ง นาทีเริ่ม ROV นะครับ กราฟิกสูง frame rate หกสิบ เฟรม โดยรวมเล่นได้ลื่นๆนะครับในการไม่อัดหน้าจอนะครับในการไม่อัดหน้าจอ frame rate เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เฟรมนะครับแต่ว่าถ้าอัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เฟรมนะครับโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดีไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับแนะนำว่าไม่อัดหน้าจอน่าจะดีกว่านะครับส่วนเรื่อง touch ต่างๆก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับต่อไปเป็น Delta Force นะครับกราฟิกงดงาม frame rate เป็นสูงมากนะครับโดยรวมแล้วเล่นได้ลื่นๆนะครับทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับถึงแม้ว่าจะปรับเป็น หกสิบ เฟรมนะครับแต่ว่าทั้งการอัดหรือไม่อัดหน้าจอเนี่ยเล่นได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เฟรมนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่าเป็น ห้าสิบ เฟรมที่ดูไหลลื่นดูเล่นได้ดูไม่หงุดหงิดนั่นเองนะครับผม Blood Strike ครับกราฟิกสูง frame rate สุดขีดนะครับโดยรวมแล้วเล่นได้ลื่นๆเหมือนกันทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับแต่ว่าในการอัดหน้าจอเนี่ย frame rate จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เฟรมแนะนำว่าไม่อัดหน้าจอดีกว่าเพราะว่าตอนที่ไม่อัดหน้าจอนะครับ frame rate มันดีดไปอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบ เฟรมเลยนะครับก็แน่นอนแล้วว่า frame rate ยิ่งสูงภาพมันยิ่งลื่นในเกมนี้ภาพลื่นมาก movement ซ้ายขวาทำได้ดีคุมปืนนิ่งใช้งาน multi-touch ได้สบายนะครับเกมสุดท้ายนะครับ Free Fire นะครับเกมนี้เนี่ยกราฟิกขั้นสูง frame rate สูงโดยรวมลื่นทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจออ๋อเกมนี้ปล่อยผ่านได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ไปเล่น Free Fire อัดหน้าจอทำคอนเทนต์ได้สบายๆนะครับแบตเตอรี่ใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยลดไปแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับความร้อนสูงสุดอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่ง องศาในการเล่นเกม Blood Strike นั่นเองนะครับและย้ำอีกครั้งนะครับว่าสีที่วางจำหน่ายมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีนะครับคือ Stellar Blue แล้วก็ Coral Pink นะครับถ้าเป็นในรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับถ้าเป็นในรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในรุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับและนี่คือ